ครับ
สวัสดีครับผมหนึ่งล้านเล็กจิตรเมืองนนท์ครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
ซ้อมนานครับ
ประมาณ
เป็นตั้งแต่ต่อยไฟที่แล้วผมก็ซ้อมมาเรื่อยๆ
ก็เขาซ้อมปกติเลย
ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
จิตรเมืองนนท์ครับ
ก็ที่เดิมเราเนาะแล้วมีใครไปช่วยเป็นคู่เบาซ้อมมั่งอยู่นั่นตอนเนี้ย
ครับ ก็มีนนทชัยมีอเล็กมีเกเก้โอ้ฝรั่งเยอะครับ
อ๋อ ก็เพิ่มน้องๆในค่ายตัวใหญ่แล้วก็ฝรั่งด้วย
ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่เนี่ย
31ครับ
สูงเท่าไหร่
174
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
ประมาณ69 70
มวยสไตล์อะไรครับ
มวย ตัวนี้ก็ครบเครื่องครับ
อ้าวแล้ววันนี้เลยต้องมาเจอคู่ปรับเก่าแล้วไหม
ครับ
กับ
กัปตันครับ
กัปตันเคยต่อยกันมา
4 ครั้งครับ
สี่ครั้งก็ต่อยที่
ราชดำเนินต่อยที่รังสิต
แต่วันนี้มาเจอกันใหม่เนาะไฟที่ห้า
ครับ ครับ
แล้ว ที่เจอมาทั้งสี่ไฟน่ะผลเป็นไง
ก็แพ้2ชนะ1แล้วก็เสมอ1ครับ
วันนี้มาเจอไฟที่ห้าเนาะคิดว่าวันนี้เอาชนะก็ได้ไหม
ครับ ก็ชนะได้ครับวันนี้
มั่นใจเลยนะ
มั่นใจ
เขามวยสไตล์
ก็ แล้วแต่แกคิดจะออก
แล้วนี่เจอกันเนาะวันนี้ทุกครั้งต่อยเวทร้อยประมาณเท่าไหร่
ครับ ก็147ครับวันนี้ 145
แล้ว วันนี้145เมื่อเช้าสอบหนักยัง
ยังไม่สอบหรอก
คิดว่ามาเกินหรือว่าขาด
น่าจะพอดีครับ
มาพอดีมาสบายเนาะล่าสุดเราต่อยไว้ที่
ที่นี่ครับ
วันนั้นต่อย
ตะเภาแก้ว
กับ เป็นไงบ้างวันนั้น
แพ้ตะเภาแก้ว
เวทเท่าไหร่
147ครับ
147นี่145เนาะ ร่างกายตัวนี้
ก็ดี
สมบูรณ์แข็งแรงนะคุมมากี่โลไฟนี้
ครับ ก็ไม่เยอะเท่าไหร่
ประมาณ
ประมาณ5 โล
ต่อยมวยไทยของเราหลักเป็นร้อยบวก
ครับ
คนจังหวัด
กาฬสินธุ์ครับ
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ฝาก พี่น้องชาวอีสานชาวเชียร์เป็นกำลังใจครับผม
วันนี้พร้อมเอาชนะนะ
ครับ
โอเคขอบคุณครับ